3 เทคนิคทำออนไลน์สำเร็จเร็วโดยไม่ต้องแข่งเรื่องราคา 1. เลิกโฟกัสที่ยอดวิว วันนี้คุณต้องออกมาโฟกัสที่การแก้ปัญหาให้กับกลุ่มคนของคุณหรือกลุ่มลูกค้าของคุณในอนาคต เมื่อคุณออกมาแก้ปัญหาให้กับเขาทุกวันทุกวัน และคุณโฟกัสที่การแก้ปัญหาหรือสร้างประโยชน์ให้กับเขา มันจะทำให้เขาจดจำคุณได้ รู้จักคุณและเชื่อใจคุณ ไว้ใจคุณ เวลาคุณออกมาขายสินค้าหรือบริการของคุณ มันจะทำให้เขาตัดสินใจซื้อไม่ว่าสินค้าของคุณจะราคาเท่าไหร่เขาจะซื้อเพราะเขาเชื่อใจไว้ใจคุณ และที่สำคัญคือคุณออกมาแก้ปัญหาให้กับเขา คุณจึงไม่จำเป็นต้องไปแข่งในเรื่องของราคากับคนอื่น 2. โชว์ความตั้งใจด้วยสื่อของคุณ วันนี้สื่อของคุณ ภาพของคุณ มันต้องสวย มันต้องดูดี และที่สำคัญคือสื่อของคุณมันต้องทำให้เขาเข้าใจได้ง่าย เพราะการที่คุณทำให้เขาเข้าใจได้ง่าย มันจะโชว์ถึงความตั้งใจของคุณที่อยากให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุดจากสื่อของคุณ หรือได้รับวิธีการแก้ปัญหาจากสื่อของคุณ ดังนั้น โชว์ความตั้งใจผ่านสื่อของคุณ คุณต้องโชว์ความตั้งใจผ่านการทำสื่อของคุณ เมื่อสื่อของคุณดูดีดูแพง มันจะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อใจไว้ใจ และซื้อสินค้าคุณโดยที่ไม่สนใจเรื่องราคา 3. คุณต้องทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าที่ใช่เท่านั้น เพราะถ้าวันนี้คุณทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ใช่ มันจะทำให้คุณต้องแข่งขันในเรื่องของราคา ดังนั้นคุณต้องทำคลิปวิดีโอดีๆ ที่แก้ปัญหาให้เฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ใช่ของคุณเท่านั้น ที่เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงประเด็นตรงจุดแล้วส่งไปหากลุ่มลูกค้าของคุณ มันจะทำให้คุณไม่ต้องแข่งขันเรื่องราคา เพราะคนเหล่านี้มันเป็นกลุ่มลูกค้าของคุณที่เป็นเป้าหมายของคุณอยู่แล้ว คนที่ไม่ใช่ก็จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว มันจึงทำให้คุณขายสินค้าได้ และไม่ต้องแข่งขันราคากับในตลาด เพราะมันเป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะของคุณ เอา 3 เทคนิคนี้ไปทำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคากับในตลาด